สวัสดีค่ะ มาพบกับพ่อกับเพียง
กับพอกับเพียง
กับป๊าป๊า
ป๊าป๊ากับมามา
กับมามา
ครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใครเปลี่ยนตัว
ยายเองยายเองนี่เสียงยายเอง
เขา
เขาอยากเป็นฉลามอยู่แล้ว
มีแผ่น
ลุงนี่ดีไหมเนี่ย
ก็ยังเลือกอยู่ไม่ใช่
อุ้ยขอโทษ
คิดว่าตัวที่เขาเลือกอยู่สีเหมือนเขาไหม
อืม
ป๊าหากล่องของขวัญไม่เจอเหรอ
ไม่เหมือน
ป้าเจอแต่ว่าอยากเปลี่ยนตัวแล้วว่ะเป็นลุงเนี่ยโอเคทุกคนได้ยัง
เสียงไม่ดังขนาดนั้นซะหน่อย
ได้แล้ว ทุกคน ใช่ไหม
ด่านไหนต่อล่ะ
ข้างบน
จริงเหรอ จริงเหรอไปที่พอขับเลย
อย่า เพราะว่าคุณจะไปด่านไหนออกมา
เนี่ยเหรอ
ด่านชูชิ
อ๋อโอเค
เขาไม่รู้ว่าเขาจะได้อยู่กับใครนะ
มันน่าจะย้ายที่ได้นะตรงกลางเนี่ยที่เป็นน้ำอ่ะ
สะพานยังเดินข้ามได้ไหมไม่ได้แน่หรือได้ก็ไม่รู้
เอ้ยป้าป๋ามันเดินข้ามได้ด้วยไหมอ่ะ
ใช่เหมือนเรื่องเอ๊ะเหมือนจะมีแพอยู่ด้านล่างอ่ะแล้วสลับไปสลับมาดูวุ่นวายอ่ะ
โอ้ ว่าเขาได้อยู่กับป๊าป๊า
มันมีอะไรอ่ะ
โอ้เนี่ย ตกน้ำได้ใช่ไหมเฮ้ย
เฮ้ยอันนี้มันขยับไงเนี่ยเกียร์ที่พอบังคับอยู่เนี่ย
จริงเหรอ
เห็นไหม
เอ้า
เนี่ยพอบังคับได้อะป๊าป๋า
อ๋อเข้าใจละเข้าใจละเข้าใจละ
ขอเขาขอบังคับบ้าง
ต้องมีคนบังคับอยู่คนหนึ่งด้วย
งั้นป้าบังคับเอง
โอเค
ไม่ได้หรอกดีแล้ว
เอ้ยพอติดอยู่ฝั่งเนี้ยคนเดียวอ่ะ
เขามาแล้วเขาจะอยู่กับพอช่วยหั่น
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอย่าเพิ่ง
ขายตั้งแต่เบอร์เกอร์กับซูชิอ่ะ
เดี๋ยวเขาเอาเนื้อหั่นไปให้
โหเดี๋ยวทุกคนวางแผนก่อน
เว้ยเขาอยากล้างจาน
ทุกคนวางแผนก่อนแป๊บนึงเหมือนคันโยกตัวเนี้ย
ไหนอ่ะ
<coughs> มันต้องทำงานเป็นทีมเนาะ แล้วฝั่งพอกับเพียงต้องเป็นคนส่งอ่ะ
พอตายขอโทษทีนะ
ไหนมีล้างจานเหรอเพียง
มีดิ
มีล้างจานตรงนู้น
อ๋ออยู่ฝั่งโน้น ล้างจานกับเสิร์ฟ
โหเบอร์เกอร์ซูชิดูโหดมากเลยอะ โอเค ทุกคน
เวลามันเดินเลยอ่ะ
<coughs> รู้ปารู้ ปาว่าฝั่งพอกับเพียงอะต้องเตรียมเมนูเบอร์เตรียมเมนูซูชิ ส่วนฝั่งเนี้ยป้ากับหม่าม้าทำเบอร์เกอร์ แต่วัตถุดิบซูชิอยู่ด้านป้าซึ่งต้องส่งให้นึกภาพออกปะ
เอาลงไป
งงไหมทุกคนทุกคนงงไหมเนี่ย
ของเราไม่ค่อยยุ่งเพราะจะเป็นคนหั่นถ้าเพียงว่าว่ายัง
เขาอยากล้างจานด้วย
ต้องหุงข้าวทอด
ใช่ถ้าเพียง
เขาหยิบจานจากตรงนี้ได้เลย
เนื้อเนี่ย
ใช่ เบอร์เกอร์มีแต่หมูอะหม่าม้าไม่มีชีสแล้วล่ะ
อ้าวพอจะโยนไปทำไม
เออ
เพี้ยนเบอร์เกอร์ดูไม่ยาก
อ่ะ
เมนูซูชิอะดูจะยาก
ข้าวเสร็จแล้วมานะ
อ่ะทุกคนแบ่งหน้าที่ก่อน
พอจะเป็นคนหั่น
เขาอยากล้างจานกับช่วยพอ
พ่อก็จะเป็นคนหั่น
ใครเป็นคนเสิร์ฟพอเราอยู่เพียง
เขาว่า
เสิร์ฟใช่ไหม
อ่างั้นเพียงก็ดูเรื่องเสิร์ฟกับเอาจานมาล้าง
เขาล้างจานหั่นช่วย
พอ
พอแล้วก็
เสิร์ฟ
พอละ
พอ
หั่นแล้วก็คอย ดูจานบางทีถ้าเพียงยังไม่ว่างก็ช่วยล้างจานไป
โอเค
จะประกอบซูชิตรงไหนคะ
พออยากให้เขาทำหน้าอย่างนี้
<coughs> แฮมเบอร์เกอร์ไม่ยาก ยากตรงซูชิข้าวกับเนื้อแค่นั้นนะ อ่ะงั้นตามนี้
เพราะว่าซูชิมันไม่ค่อยยาก
อ้าวแล้วใครทำซูชิอ่ะ
ก็จริงๆพอกับเพียงเป็นคนทำซูชิ
ใช่แต่ว่าของเรา
เอ๊ะแต่ป้าก็ทำได้นะ
เออ
แต่วัตถุดิบต้องมากองไว้ให้อ่ะบนโต๊ะอ่ะ
แต่ของเราอ่ะก็คือไม่มีที่ทอดกับเนื้อกับหม้อ
ใช่ถ้ามีเมนูเบอร์เกอร์เอามาให้หมามาทอด
นี่แต่ซูชิมันไม่ต้องทอดไง งั้น
หมามาหุงข้าวให้
ฝั่งหมาม้าเนี่ยเดี๋ยวเอาข้าวห่อสลายมาใช่ป่ะ
อ่า
และเดี๋ยวเอาปลาพอกับเพียงมีหน้าที่สับปลากับแตงกวาไง งงไหม พอกับเพียงสับปลาแตงกวาแล้วปลามาประกอบซูชิแล้วก็เอาไปเสิร์ฟ งงไหมทุกคน งงไหมจ๊ะ
พอบังคับเป็นทำไม
อ่ะงั้นเริ่มใหม่ เอาอันนี้ทดสอบเอาจริง <coughs> ป้าจะดูเมนูกับเพียงแล้วกัน
เขารู้ว่าหน้าที่เขาคือ
<coughs> ขอโทษครับ
ป๊าป๊าเพิ่งรู้ใช่ไหมว่ามันขยับได้
หั่นเลยหั่นเลยล้างจานล้างจานหยิบจานเองได้เสิร์ฟเลย ง่ายมาก
ก็มีคนเอาจานมาให้ใส่ซูชิอ่ะ
เดี๋ยวฟ้าเป็นคนดูเมนูแล้วคนช่วยกันแล้วกัน ทุกคน
แน่นอนเดี๋ยวเขา
อาเพียงพอลงไปก่อนเลยโอเค
โอเค
มาม้าเอาข้าว
ต้องปลา
ปลาพอปลา
แตงกวา
ข้าวห่อ2ปลาสับ1แตงกวาสับ1
รู้แล้ว
เออเราทำเสร็จแล้ว
โยนมาเลยโยนมาเลยโยนมาได้ไหม
โอเค
โยนมานี่ โอเค
โยนได้ไหม
อย่า
พ่อปลา
เอาอยู่กับพื้นไม่เป็นไร
พ่อเอาแตงกวาสองเลย
มาม้าได้ไหม
เทแตงกวาสองเนาะ เดี๋ยวพอเอ้ย
เดี๋ยวผมเอง
เนี่ยมันไม่ได้มันต้องใส่จานนะข้าวอ่ะ
เดี๋ยวพอหั่นเนื้อ เดี๋ยวพอหั่นเนื้อไปก่อน
จริงเหรอ
เออ
เพราะว่าตอนนี้ต้องการเนื้อแล้วอ่ะ
เคพอเดี๋ยวเขาจะไม่เอาเนื้อโอเคไหม
อาข้าวห่อเสร็จหนึ่งละ
โอเค
พอเดี๋ยวเขาหั่นเนื้อไว้รอเลย
ตอนนี้ต้องมีคนบังคับกันแล้วแหละ
พอโยนไปเลย
เนื้อเอาเนื้อ
นี่พอ
เอาเนื้อมาให้มาม่า
อย่าเพิ่งเอาแตงกวาใส่
อ๋อ
เพียงเอาปลาไปเสิร์ฟสิลูก
ปลาไป
น่ะเมนูบนน่ะเออน่ะข้าวห่อปลาพอใส่แล้วก็เสิร์ฟเลยลูก
เอาแตงกวาใส่นะ เดี๋ยวมาเสิร์ฟให้
ไป โอเค
เนื้อไม่ทอดปลาอยู่นี่
มาม้ามีข้าวอีกไหม
มีเสร็จแล้วต้องเอาจานมา
พอแตงกวา
ใครหยิบเนื้อให้ป้าหน่อยดีป้าเอาไม่ถึงอะ
เดี๋ยวพอวางไว้
วางไว้เลยโอเค พอละเนื้อพอละ
ยังมีจาน
เอาจานล้างมันเลย
เดี๋ยวพอล้างจานช่วยเพียงก่อน
ไม่พอเขาเป็นคนล้างจานเขาเป็นคนล้างจาน
มา ม้า
อะไร
ทอดไอ้นั่นดิ
เอาจานมาใส่ข้าวด้วยเลยเนี่ย
ต้องเอาจานใส่ข้าว
ป๊าป๊าเดี๋ยวเขาจะเอาจานไปวางตรงนู้นโอเคไหม
เออแป๊บเดียวลูกยังไม่เสร็จ
ปลาเสร็จแล้ว
จานเรียบร้อย
โยนไปไม่ถึง
นี่ไม่ต้องโยนก็ได้เอาป้าแตงกวาใส่ข้าวห่อนั่นน่ะแล้วก็ไปเลย
เดี๋ยวเขาเอาจานก่อนพอ
มีเบอร์เกอร์
พอปลาใส่
ปลาใส่
เดี๋ยวยังไม่เสร็จเอาแตงกวาใส่ด้วยพอ
แตงกวา
แล้วก็ไปเลย
เบอร์เกอร์เนื้อเสร็จ
เพียงออกไปก่อนลูก
เบอร์เกอร์เนื้อเสร็จอันนึงแล้วเอาจานมาใส่ได้เลย
ต้องเบอร์เกอร์เนื้อใช่ไหม
ต่อ
อ่าฮะ
โอเคพอเดี๋ยวมันมีเนื้อรออยู่ตรงนั้นแล้วไม่ต้องเอาไป
เบอร์เกอร์ไปเสิร์ฟเลย
เบอร์เกอร์
มาม่าข้าวห่อ
เดี๋ยวพอหยิบไปเอง
มาม่าเตรียมข้าวห่ออย่างเดียว
เดี๋ยวพอล้างจาน
มามา
เพียงล้างจานมาลูก
มามาต้องการจานมาใส่ข้าวแค่นั้นละ
ข้าวห่อเสร็จยังอะ
เสร็จข้าวแล้ว
เอาไปเลย
ไม่มีจาน
เดี๋ยวเอาจานไปวางให้
มา
ว่างตรงนั้น
โอ้ยขอโทษใครกด เอามาจานมาเลยลูกไม่แตงกวากับปลาไม่ต้องมาวางเลยเดี๋ยวป้าจะห่อให้แล้วแต่ละคนคอยใส่เอาจานมาอย่างเดียวเอาจานมา
ข้าวห่อเสร็จแล้วหนึ่ง
อุ้ยเดี๋ยวต้องล้างจานแล้ว
เตรียมแตงกวาสับไว้ขอแตงกวาสับ
พอวางไว้อันหนึ่ง
แตงกวาสับเดี๋ยวเอาคู่เมนูนี้แล้วไปเสิร์ฟเลย
เดี๋ยวเขาจะเอาจานมาวาง
เอาตกเลย เพียงเอาจานนั้นไป
หั่นแตงกวา
เอาจานข้าวห่อไปแล้วแตงกวาสับลงมา
โอเค
แล้วเสิร์ฟเลยนะพอออกไป
ได้
เมนูต่อไปก็ต้องเสิร์ฟ
พออย่าบัง
เร็วรีบเลยเวลาจะ
ข้าวห่อมายัง
ข้าวห่อมีแล้วอันหนึ่ง
หมดแล้ว
เอาเลยข้าวห่อมาสิ
เออเออเดี๋ยว
ฉันแม่ก็ทำผัก
อันนั้นเหรอ
เออ
เยี่ยมต่อไปเอา
ต้องการปลา
ปลาสับปลาสับกับแตงกวาสับ
พ่อ
เอาจานนี้ไปแล้วปลาสับแตงกวาสับไปเลย เอาปลาก่อนเปาะปลา เสิร์ฟเลยลูก
เดี๋ยวล้างจาน
ใครเตรียมจานเอาจานมาให้ปลาสิ
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึง
ซูชิเสร็จจานหนึ่งแล้วเอาเนื้อมาด้วยนะเนื้อต้อง
แป๊บนึงแป๊บนึง
เมนูต่อไปแล้ว
จานนี้ปลาสับ ด่วน
ย่างจะ
เนื้อ
เอาใส่จานเอาใส่จานแล้วเสิร์ฟเลย
รู้ไม่ว่าง
ปลาเลยใช่ไหม
โอ้ย
เพียงเอาเนื้อวางให้บนโต๊ะให้ปลาด้วย
เอาเนื้อมาให้มาม่าได้สองเลยนะ
เนื้อสองเนื้อสอง
เดี๋ยวพอหันอยู่
พอเอาเนื้อมาเลยวางเลยโอเคไปละ
เดี๋ยว
วางสิวาง
แล้วนี้เขายุ่งเยอะ
วัน
วางไปละ
นะ โอ้ย ป๊าป๊าจาน
แป๊บเดียวลูก มาม่าจานอยู่นี่นะ
ฝั่งนู้นยุ่งเกินไปนะ
อือฮึ
เอาจานลงมา
เดี๋ยวเอาปลา
เพียงเอาจานมาอีก
ไปให้นะ
อ่าฮะ
พอไม่ต้องพอเก็บไว้นั่นแหละ
ลืม
เพราะพอต้องเป็นคนใส่
เบอร์เกอร์เสร็จแล้วหนึ่ง
ไหนอะ
นี่
ไหนเล่า
นี่
มันเพิ่งเสร็จเมื่อกี้เหรอ
อือฮะ
เพียงเอาเบอร์เกอร์ไปเสิร์ฟด่วนเลย
เพราะยังไม่ว่าง
เบอร์เกอร์ไปเสิร์ฟด่วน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 วิ่ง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 
เยี่ยม
เบอร์เกอร์มีอีกไหม
ต่อไปเมนู
มีกำลังเอาลงกระทะเอ้ยเอาลงขนมปังเนี่ย
ได้แล้วอันหนึ่ง
อยู่ข้างบน
ไปละ
เอาเบอร์เกอร์ไปเสิร์ฟด่วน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 วิ่งมาเลยวิ่งเอ้ย
โอ้พอ
อุ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรผ่านไหมเนี่ยผ่านแน่เลยเรายังไม่พลาดเลยนะ
พอแล้ว
โหทำไมอ่อนอย่างเงี้ย
ทีเดียวอ่ะ
เอาอีกแล้ว
ทำไมด่านนี้มันอ่อนอย่างเงี้ย ใช่ไหม
<laughs> ใช่
ต้องล้างจานดี
อุตส่าห์ไปด่านใหม่เนาะ
เยี่ยม
เพราะถ้าเขาไม่ได้ล้างจาน
จานมาทันเวลา
มันเป็นด่านแรกไง
จานมันจะไม่มี
ได้
ป๊าป๊าถูกไหมถ้าเขาไม่ล้างจาน
สองคนเก่งมากเลยเนี่ย
ป๊าป๊าถ้าเขาไม่ได้ล้างจานจานจะไม่มี
โอเค คลิปนี้สั้นหน่อยเพราะว่าด่านนี้ดันง่ายเนาะ
โอ้ยอย่างเงี้ยด่านต่อไปเลย
ก็เดี๋ยวปิดคลิปนี้ก่อนแล้วให้ด่านต่อไปเราคลิปละด่าน อ่ะจบคลิปหน่อยครับ
ว้าว
สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ
อ้าวยังไม่ได้เปิดล่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันใหม่
เดี๋ยวบ๊ายบายครับ พอหยุดก่อน หยุด
โห
โอ้
มีบ๊า
เหินฟ้าอีกแล้ว
มีไฟอีกแล้วเนี่ย
อ่ะหยุดหยุด
จะขึ้น
หยุดหยุดผมจะปิดแล้วนะโอเคนะครับสวัสดีครับ